โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Gym Championship อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจับโปเกมอนกันครับ เพราะเห็นมันมีคนบอกว่าจับโปเกมอนจะได้ มันจะสามารถจับโปเกมอน SSR ได้ครับ เราก็จะมาลองจับกันครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวผมหาเพชรแป๊บ เดี๋ยวลงด่านด้วยเลยดีกว่า สำหรับด่านพวกนี้มันก็จะให้การสุ่มเยอะนะครับ ไอเหรียญการสุ่ม ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันว่ามันเป็นเหรียญอะไร แต่มันเป็นเหรียญที่ใช้สุ่มอะครับ ไม่ค่อยได้เล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็จำได้ว่ามันมีโค้ดอยู่ แต่ผมลืมใส่ เป็นโค้ดนี้ ไม่รู้ว่ายังใส่ได้อยู่หรือเปล่า น่าจะยังไม่ได้แล้วละมั้งครับโค้ดนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มเพชรกันต่อ วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชากับจับโปเกมอนนะฮะ โอ้ย ก็ผ่านด่านแบบ easy เลยนะครับ ที่จริงผมก็ไม่ค่อยได้เคลียร์ด่านแหละ ถ้ามันมี auto ผ่านด่านก็ดีนะครับ โอ้ย ถ้าติดตัวนี้เสร็จแล้วก็น่าจะได้จับโปเกมอนแล้วละมั้งครับ ก็ถ้าเข้าไปแล้วเจอลูเกียหรือโฮโอก็ดีนะครับ จะได้เอามาอัพดาว เดี๋ยวมาดู summon กันครับ อีกกี่เหรียญ โอ้โห อีก3เหรียญครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปจับโปเกมอน นะครับ มาดูกันว่าจะเจอตัวอะไร โอ้โห เมกากาเบียฮะ เอามาอัพดาวสิ ตอนนี้บอลผมขาดแคลนเหมือนคนที่คอมเมนต์เลย ตอนนี้คือบอลของผมโคตรขาดแคลนเลย โอเค ใช้บอลสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่สีฟ้า สีน้ำเงิน โอเค ไม่จับแม่งละ โอเค มีไอ้ตรงนี้ให้รับก็เดี๋ยวรับก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ได้เพชรนะครับ ถ้าปลดล็อก ก็ต้องไปจับก็มัน SSR นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะฮะ กดไปเลย โอเค ชื่อไม่ขึ้นฮะ คือชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้โห สคริปต์ไปแล้วฮะ ชื่อไม่ขึ้นแบบนี้ ได้งูมา2ตัวฮะ 2ดาวม่วงมันให้ตั้งขนาดนี้เลยครับ โคตรเยอะเลย ก็ไม่มีอะไรจะอัพแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห แล้วได้นี้ อ๋อ มันให้ตังค์เรานะฮะ ไอ้ลูกบอลเมื่อกี้ เดี๋ยว มันจะให้ไอ้บอลสีเหลืองแล้วปะเนี่ย ถ้าเราไปอัปเกรดมัน เดี๋ยวผมลองไปอัปเกรดแป๊บหนึ่ง โอ้นี่อัปเกรด อ๋อมันจะให้บอลสีเหลืองด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ต้องอัปเกรดถึงขั้นนี้หรือเปล่า อันนี้คือรอยผงมง มาอัพกัน เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยจะดีครับกำลังกังวลเรื่องตังค์อยู่เลยเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี อัพไปตัวนี้ดีกว่า เพราะผมก็ชอบไปตัวนี้ โอเคขาดของไม่มากที่จะอัพ อ๋อ มันต้องเสียเพชร ผมก็ดูว่ากำลังค้างอยู่ โอเค อัพกันเลย แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นสายแท้งเหรอครับ เดี๋ยวรอหลักสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ เราอัพมันเป็นขั้นสีส้มเรียบร้อยแล้วฮะ โอเค สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสายแท้งละมั้งครับ ดูจากทรงละ เดี๋ยวตัดไปตอนที่อัพเสร็จกันเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้คาแม็กแล้วก็ตันแล้ว ผมก็อัพคาแม็กมาได้แค่นี้แล้วครับ สำหรับตอนนี้ผมก็เวล50แล้วฮะ โอเคเราก็มาปิดคลิปกันเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ใครที่ชอบมากก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ผมลิ้นพันกัน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บาย